คู่รักคนดังควงแขนฉลองครบรอบแต่งงาน สาม ปีกันแล้วล่ะค่ะ อีกหนึ่งคู่รักที่แฮปปี้และอบอุ่นสำหรับครอบครัวของนักแสดงพิธีกรสาวใหม่สุคนธวา กับสามีดีเจต้นสรพงษ์จิตสุนทร โดยทั้งคู่นั้นได้แต่งงานกันไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ทั้งคู่ก็ได้มีทายาทด้วยกันหนึ่งคนก็คือน้องชินะ โดยพี่ๆแฟนคลับจะได้เห็นความน่ารักของพวกเขาผ่านทางอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ และล่าสุดตอนวันนี้ สิบสี่ พฤศจิกายนก็เป็นวันครบรอบแต่งงาน สาม ปี ทางด้านดีเจต้นก็ได้โพสต์ข้อความว่าปีนี้มีอะไรเยอะมาก ชีวิตที่แสนสนุกเริ่มต้นขึ้นแล้ว ตอนนี้หลายอย่างในชีวิตเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ซ้ำยังคงย้ำคำเดิมว่าต้นจะดูใหม่ตลอดไป หลายๆเรื่องราวเป็นบทพิสูจน์เรื่องของเรา ขอบคุณทุกองค์ประกอบที่ทำให้มีวันนี้ ปีนี้ฉลองกันเรียบง่ายตามสไตล์เรา รักหมามีนะ แฮชแท็กครบรอบฉลองแต่งงาน แฮชแท็กแต่งงานสส ฉันอยู่ตรงนี้ แฮชแท็กทั้งหมดหมดใจ แฮชแท็กสิบสี่พฤศจิกายน แฮชแท็กคนอะไรแต่งงานกับหมี ในขณะที่ทางด้านสาวใหม่เองก็ได้โพสต์ว่าครบรอบแต่งงานกันมา สาม ปีไม่มีอะไรจะพูดมากเพราะว่าพูดน้อย แต่ผู้หญิงคนนี้เน้นจริงจังจริงใจไม่เจ้าชู้ทำแต่งงานหาแต่เงินเลี้ยงแต่ลูก พี่จะเป็นผู้ชายที่สบายใจที่สุดในเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลผู้หญิงคนนี้เลย ไม่มีอย่างแน่นอนเรื่องนอกใจทำให้พี่เสียใจ พี่จงเอาสมาธิที่มีคิดเรื่องพวกนี้ไปหาเงินพันล้านได้เลยนะ ไม่ทำให้รกเปลืองสมองอย่างแน่ๆรักนะ โดยทั้งคู่ก็จะพากันไปทานอาหารนอกบ้านแบบเรียบง่าย เพื่อเป็นการฉลองวันครบรอบ โดยสาวใหม่เองก็บอกว่าฉลองครบรอบแต่งงานของหนูก็จะมีอีกสองคนที่หนูรักและเขารักหนูด้วย แฮชแท็กชาบู ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจและชื่นชมในความน่ารักของพวกเขาอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ